เอาละครับทุกคนก็กราบสวัสดีครับผม วันนี้มาเกมอ่า Fire Portals นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ยากพอสมควรนะสำหรับผมผมมองเลยว่ายากนะ อ่ะ กดทีละ ห้าร้อยแล้วกันวันนี้ หกเค นะครับผม ไปจ้ะ เรื่อยๆนะครับ <coughs> ไม่ต้องรีบร้อนนะ เพราะเกมพวกนี้มันใช้เวลาอยู่แล้วนะครับผม มันต้องค่อยๆเล่นนะครับ ค่อยๆไปไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปเร่งอะไรมากมายนะ โอเคครับ ตัวคูณมันคือโหดนะ เกมนี้โหดมากๆเลย แต่ว่านั่นแหละทุกคน ใช้เวลานะครับ แล้วก็ดวง <laughs> ส่วนใหญ่มากับดวง เนี่ยอ่าติดคูณด้วย อยู่ใกล้ๆคูณแล้วคูณมันก็จะขยื่นอย่างนี้ เนี่ย แล้วก็ได้ใช้คูณอะไรเงี้ย เนี่ยขยับไปหาการผสมเลยเห็นไหม ผสมกลายเป็นหก แล้วก็ขยับไปอีกคูณเจ็ดแล้วนะ ไหลดีจัดอยู่นะเนี่ย คูณแปด โอ้โห ยังไหลอยู่ว่ะทุกคน คูณเก้า โอเค คูณเก้า แต่ว่ามันรีบผสมกันไปนะ ผมมองว่าอย่างนั้น มันเป็นวายนะ มันต้องกระจายกระจายกันแต่ดีแล้วนะ ผมมองว่า ไม่น่ามารวมกันเร็วเลย แล้วทีเนี้ย เออมันก็จะไม่ได้ไหลทางอื่นเลยนะครับ เห็นไหม มันก็เฮ้ย เอามาใหม่ โอ้ มีเสกมาใหม่ได้ โอเค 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 อย่างนี้รู้เรื่องครับ อย่างนี้ได้เรื่อง อย่างนี้ได้เรื่องนะ ผมมองว่าได้เรื่องนะ <coughs> แต่แต่ตัวนี้มันไม่ได้ขยับเลยสิ ถ้ามันได้ขยับมันก็จะ เอ่อ แล้วค่อยคูณผสมกันอย่างเงี้ยมันได้ <coughs> โอ้โห แม่ง อ่า ได้แล้ว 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 อย่างงี้ได้ละ ปึ๊บ โอ้โห แล้วไปทางซ้ายหาพระแสงเลเซอร์อะไรครับคุณ โอ้โห อย่าบอกนะ อยากผสมกันแล้วอะ เหลือสามรอบทุกคน อยาก ยังไม่อยากให้มันมาผสมกันเลย แล้วมันอีกตัวหนึ่งครับผม อ่า มีสามตัวแต่ว่ามึงได้เล่นอยู่ตัวเดียวเลย คูณสิบแปดไปแล้วนั่นน่ะ <coughs> โอ้โห จะตัดจบแบบนี้เลยเหรอพี่ชาย โอ้โห ต้องตัดจบว่ะ โอเค โอ้โห วายเพียบเลยอะทุกคน แล้วไงต่อวะ ไม่ได้ใช้ครับ เสียดายนะ <coughs> อืม <coughs> โอเค ไปต่อเลย ผมว่ากดฟีเจอร์ไปเลยครับ ง่ายดีนะ ไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายเยอะแยะเกินไป กดไปเลยนะครับ รู้เรื่อง นี่ไหลไปแล้วขึ้นอย่างเงี้ยค่อยสบายใจหน่อย คือมันจะเอ่อมาต่อเมื่อห้าตัวขึ้นไปอะเนาะ ที่แบบไม่มีตัว Y ผสมเลย มันก็จะทำให้แบบว่ามีโอกาส Y ออกขึ้นมานะครับ อย่าง <coughs> เงี้ยข้างบนได้ตัวหนึ่งปะ ชึบอ่าเห็นไหมได้ตัวหนึ่ง อย่างเงี้ยรู้เรื่องครับ แบบนี้ผมชอบเลย ซึ่งเมื่อกี้ดีนะเนี่ย Y มันกระจายกระจายหลายๆจุดอะผมว่าดีนะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะมาผสมกันที่หลังอะมีโอกาสอยู่นะ แต่ว่าจะมาไหมไม่มาอีกเรื่องนึงแต่มีโอกาสแน่ๆ <coughs> เอาละเริ่มไม่ไหลละ เริ่มไม่ไหลละ โอ้เริ่มแสดงสายยานุภาพความ เอ่อความแดกนะครับผม แดกเก่งของมันออกมาแล้ว แสนยานุภาพของมันเริ่มทำงานแล้วครับผม ตอนนี้ โอ้โหเชี่ยเหลือ สี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บ้า บ้าน่ะ เกมมันไม่แย่ขนาดนั้นหรอก เออดวงผมหรือเปล่า ดวงไม่ดีเองหรือเปล่า <laughs> ดวงกูมันไม่ดีเองหรือเปล่า อย่าโทษเกมสิเว้ย FirePortal น้อง ไม่ต้องเพิ่มนะทุกคน เล่นเท่าเดิมไปเรื่อยๆสำหรับผมนะ ไปเรื่อยๆดีกว่า ห้ามเพิ่มเกมแล้วนี้ เพิ่มคือมึงตาย มึงแตก มึงแย่แน่นอน โอเค โอ้โห ข้างบนมันดันโดนวายนะครับ ไม่งั้นได้วายเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ โอ้ งั้นไปโดนวายอีก ไม่เป็นไร ถือว่าได้เพิ่มคูณไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่แย่หรอก อืม เอ้ย หลายจุดอย่างนี้ดิ แล้วมึงอย่ารีบผสมกัน อ้าว ข้างขวาผสมแล้ว ปึ๊บ เป็นสิบเลยทุกคน มันเอาไปคูณกันนะครับ มันไม่ได้ผสมแค่แบบว่าบวกเข้าไปนะ มันเอาไปคูณกันด้วย เนี่ย เนี่ย ยี่สิบสอง ถ้ายี่สิบสองไปคูณสามเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห นี่แหละความเดือดทุกคน แต่ว่ามันจะได้ไหลหรือเปล่าในประเด็น เงียบแล้วเนี่ย มันเงียบแล้วนะเนี่ย มันเริ่มนิ่งว่ะทุกคน มันจะนิ่งไปไหนวะเนี่ย ไอตัวล่างไม่ขยับไปไหนเลย มันไปแอบมุมอยู่ในซอกไม่บอกใคร ไอตัวบนเนี่ยต้องวิ่งมาหาข้างล่างนะ เฮ้ยดาบได้ปะนะดาบเหมือนจะได้นะดาบเยอะนะ เออ คูณเข้าไปคูณเข้าไปไหลลงข้างล่าง เออ ไหลลงล่างมา ไหลลงล่างมา ค่อยๆไหลมาน้อง ไหลมา เออ ค่อยๆไหลแล้วผสมกันซะ ผสมกันไปแล้วหนึ่ง มับ แล้วผสมทางซ้าย โอ้ ไม่ยังไม่ถึงว่ะทุกคน ยังไม่ถึงทางซ้าย ไปหาแล้ว จูบ จูบกัน อ๋อ ไม่ใช่ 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 จูบเลย อย่างนั้นแหละ จูบเลย คูณเท่าไหร่ อึ๊บ อึ๊บ มับ อู้สี่สามสอง และคูณสี่สามสอง หนึ่งสองเก้าหกครับผม ไหลต่อไปทางซ้าย ก็ได้เล่น ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน คูณ ขึ้นข้างบน โอ้โห บ้าลงข้างล่าง หาว่าแสงเลเซอร์อะไรแล้วโหดจัดทุกคนดูคูณดิ สี่สามสี่อะครับ เชี่ย มันจูบกันแล้ว มา สองเค เลยครับผม แม่ง แม่งเดือดเกินไปป่ะ อุ้ย คูณไม่โหดมาก แต่นั่นแหละ กว่าแม่งจะผสมกันอะไรกันแม่งสปินกูหมดแล้ว นะครับ ท่าเยอะเหลือเกิน กว่าจะผสมกันได้ ผสมพันธุ์เทียมอะ กว่าจะมา เออ ยากลำบากชีวิตเหลือเกิน ไปต่อเว้ย โอ้โห รอบนี้ไม่ได้ไว ไม่ได้ตั้งแต่ต้น ต้น ต้นสปินอะ เรียบร้อยหรือเปล่า ข้างล่าง โอ้โห แม่งเอ้ย เสือกเสกอยู่ข้างบน มึงหลุดหรือเปล่าเนี่ย อ่า ผมขอเร่งนะ ผมรู้สึกได้เลยว่ารอบนี้ยังไงแม่งก็โดน ผมรู้สึกได้ว่ะ <laughs> รู้สึกได้ว่ายังไง ยังไงมันก็จะโดน เฮ้ย สองวาย เนี่ย แล้วอย่ารีบผสมกันดิ โอ้โห มันผสมกันเลยอ่ะทุกคน สามสามเก้า ดูดิ โอ้โห รีบผสมกันไปไหนวะเนี่ย เนี่ย สามสิบไปแล้ว มันรีบผสมกันเกินนะ มันต้องอยู่แบบ อยู่คนละจุดแล้วเก็บโซนของตัวเองอ่ะ เก็บไปเรื่อย ตามโซน ซ้ายบนขวาบน ซ้ายล่างขวาล่าง มันเก็บตามโซนแล้วมันก็จะแบบค่อยมารวมกันตอนหลัง นะ แต่ก็นั่นแหละ มันแค่อยู่ในความคิดนะครับ นะ มันทำจริงแม่งทำไม่ได้หรอกเกมแม่งหลบเลี่ยงหลีกหนี งดพบปะ แอบซ่อน <laughs> คอนเซ็ปต์เกมมัน หนีอย่าให้ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ดูดิ คูณมันเยอะปะล่ะดูดิ ดูดิ แต่ผสมไปแล้วหนึ่ง แต่ว่าสปินหมดแล้วนะ อ่า สปินหมดแล้ว ไม่ได้ต่อละ เนี่ย <coughs> คือมันมาเก่งตอนหลังอย่างเดียวไม่ได้ นะครับ มันต้องเก่งตั้งแต่แรกๆเลย เก็บสปิน ไอ้เก็บคูณตั้งแต่แรกเลย แล้วก็แบบค่อยมาผสมกันรวมกัน อะไรเงี้ย ซึ่งเกมมันใช้เวลาครับ มันก็ต้องรอนะไปเรื่อยๆ นั่นแหละ แต่มันสนุกนะ คูณโหดอย่างนี้แล้วไหลเพลิน เพลินมาก ไหลแบบเพลินๆเลยอ่ะ โอ้โห พี่อย่าฟรีดิ พี่อย่าฟรีเลยกูขอร้อง ห้ามฟรีเกมเนี้ย ห้ามฟรีทิ้งฟรีคว่ำ มันสามารถเป็นไปได้ไหม เออ เก็บคูณมาคนละโซน คนละโซน แยกกัน แยกกัน เออ แล้วค่อยไปเจอกันที่หลัง พอมันผสมกันแล้ว มันจะผสมกันแบบถาวรไงทุกคน <coughs> โอ้โห อ่ะ มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ ข้างล่างเลยนะ เหลืออีกสี่รอบทุกคนมีโอกาสอยู่นะ ได้เรื่องอยู่นะ โดดขึ้นข้างบนแล้วดาบเข้าไหม ดาบไม่เข้าว่ะ โอ้ย ขวาล่างก็ไม่ได้เล่นเลย อ่า มีเพิ่มข้างล่างอีกตัวหนึ่งซ้ายล่างเอาดูดิ แต่ละโซน โอ้ มันห่างกันเกินไปด้วยนะทุกคน เหลือแค่สองรอบท้ายแล้วเนี่ย มันห่างกันไป ห่างกันเกินไปว่ะ ผสมแล้วหนึ่งครับ ห้ากับสี่เป็นหกกับห้าเป็นสามสิบ โอ้ แต่ไอ้ขวาล่างซ้ายล่างคือมันยังหนึ่งอยู่เลยอ่ะ มันหวังอะไรได้ไหมเนี่ย มันหวังไม่ได้ครับ อะไรวะเนี่ย เริ่ม เริ่มไม่ดีแล้วเนี่ย มันต้องเล่นพร้อมกันทุกจุดอะ เออ ผมเข้าใจว่ามันยากที่จะเกิดแบบนั้นขึ้นใน <laughs> ในการซื้อนะครับ น่าจะยากนะ น่าจะยาก หน้างานเป็นอย่างเงี้ย ก็ต้องตามหน้างานครับผม อะไรอะ scatter อ๋อมันเลยมีเสียงนะ นี่แล้วผสมเลยผสมแต่แรกเลยครับรีบไปไหน อ่าเป็นเก้าไม่แย่ครับ โอ้แต่ มองโดยรวมแล้วมัน จบแล้วรอบนี้ <laughs> คูณสิบเอ็ดไปแล้ว แต่ว่าต้องมีอื่นมาเล่นด้วยนะแล้วค่อยมาผสมกัน ไม่มีเลยอะดิท่านผู้ชม มันตัดจบดื้อๆมันเบรกเราไปแล้ว มัน stop เราอยู่ตรงนี้นะครับ คูณสิบสาม คูณเพิ่มเท่าละหนึ่งมันเลยอะไรไม่ได้เลยนะ มันต้องมีตัวอื่นมามาทำแล้วก็มาผสมอะไรเงี้ยผสมพันธุ์กันแหละ แต่รอบนี้ดูยังไงยังไงน่าจะเจ๊งนะ ไม่รอดอ่ะข้ามๆไปเลยแล้วกันดูจากทรงอะไม่ไม่รอดหรอก โอ้โหไหลดีไหลเก่งซะแล้วอะ เฮ้ยมึงไปไหลเก่งซะแล้วร้อยเก้าอะ อ่าตัดจบเลยโอเค ไปตามสภาพนะครับทุกคนตามสภาพ อ่าเรียบร้อยดูก็รู้นะครับว่ามันไม่ได้ถ้ามันได้นะคูณมันแบบ ตรงนู้นทีตรงนี้ทีซ้ายบนทีนึงขวาล่างทีนึงซ้ายล่างทีนึงอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นเว้ยแล้วมันบรรจบกันนะคือมันได้แน่ๆบึ้มบ้ามซัมเบ้ อืม <coughs> แต่เนี้ยคูณมาให้ก่อนมาหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันยังอยู่ไหมเขาเข้าฟีเจอร์เดี๋ยวดูดูเลยอยู่ไหม อยู่เอ้ยได้ได้อยู่ถ้ามันไหลก่อนเฟี้ยวเลย เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลย แต่มันต้องได้ไหลพร้อมกันสองตัวอ่าแล้วมึงผสมเลยอะเด็ เฮ้ยเซ็ง รีบผสมไปไหนวะ แม่ง เซ็งว่ะทุกคนแบบนี้มันไม่ได้นะ อย่างนี้มันมันเล่นยากครับ กว่าจะได้ไวอีกตัวหนึ่งกว่าไวอีกตัวหนึ่งจะวิ่งได้อะไรเงี้ย นี่ไงเอออย่างนี้ดิอย่างนี้ดิเล่นหลายหลายจุดพร้อมกันเออสองจุดพร้อมกันไปน้อง แล้วค่อยไปเจอทีหลังเล่นพร้อมกันสองจุด นี่มาผุดเพิ่มอีกตัวหนึ่งอ่ะเอาเข้าไปเว้ย ถ้ามันผสมพร้อมกันสามตัวนี้ก็เดือดได้ได้เรื่องอยู่นะ เหลือห้ารอบท้ายทุกคน ดูดิว่าทางไหนมันจะได้เพิ่มคูณแล้วมันจะไปหากันได้หรือเปล่าประเด็น <laughs> ประเด็นคือมันเพิ่มเสร็จแล้วแต่มันจะไปบรรจบเจอกันได้ไหม ไอ้ขวาแล้วไอ้ขวาผสมแล้วนั่นไงยี่สิบไปแล้วหนึ่งโดดซ้ายมาโดดซ้ายมา โดดลงล่างอ่ามีโอกาสได้บรรจบมาเจอกันอยู่นะทุกคน ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดกับสี่อ่ะเออ เออเพิ่มไปอีกเอาเอา มึงผสมกันเลยได้ไหมตอนนี้แหละต้องผสมแล้ว <laughs> ไม่มีเวลาให้มึงรอแล้วน้อง ต้องผสมแล้วครับไปขวาน้องไปเออ เอาละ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 เอาให้โดนกันให้โดนกันให้โดนโดนแล้วจ้ะโดนแล้วจ้ะหนูบอกแล้วจ้ะว่ามันโดนร้อยเจ็ดหกครับแล้วได้เล่นหรือเปล่าประเด็นร้อยเจ็ดสิบหกแล้วต้องได้เล่นด้วยนะโอ้โหสอง scatter มึงทำไมใกล้ตัวคูณกูเนี่ยโอ้โหมึงรู้ไหมว่าตัวคูณกูมันจะผสมกันได้เนี่ยมันนานแล้วมึงไปเกะกะการเล่นของมันใน scatter โอ้โหเกมแม่งเตรียมไว้แล้วอะ <laughs> โดนเกมกูโดนเกมเนี่ยโดนเกลียนโดนเกมมันเกลียนนะทุกคนรอบนี้สี่ scatter ครับสิบสอง spin เลยนะทุกคนมาว่าไปเอาหน่อยครับผมเอาหน่อยเออโอ้ยสามจุดสามตัวครับสามหนุ่มสามมุมมาแล้วผสมไปแล้วหนึ่งมึงจะรีบไปไหนเนี่ยโอ้ยผสมไปแล้วอะแล้วอยู่ใกล้กันด้วยเดี๋ยวก็ผสมกันอยู่ดีเนี่ยสามหนุ่มสามมุมเนี่ยมันผสมกันแล้วสามมุมมับเข้าไปสิบห้าครับอ่าไม่เป็นไรมีเกิดมาขวาไล่ตัวหนึ่งครับทุกคนแต่มันไกลมากเลยอ่ะทุกคนไกลสุดๆน่าจะไปเจอกันยากนะไอ้ขวาล่างไม่เล่นเลยเพราะมันอยู่มุมอ่ะผมว่ามันตายคามุมเลยอ่ามีตัวใหม่มาตรงกลางมันตายคามุมแน่นอนตัวนั้นอ่ะมันไม่น่าจะได้ไปไหนครับน่าจะโดนขังอยู่ตรงนั้นแหละไอ้ตรงกลางนี่น่าจะพอได้เล่นพอได้ลุ้นนะครับเอาขวาล่างได้ผสมเลยอ่าสามแปดโอ้พอมึงเจอกันปุ๊บมึงก็ผสมกันปั๊บมึงหิวมาแต่ไหนเนี่ยลงข้างล่างน้องสวยสวยครับและผสมเลยว่ะพี่มับหนึ่งหนึ่งเจ็ดเอาละเอาละได้เรื่องได้เรื่องได้เล่นได้เรื่องได้เล่นแต่ยังไม่เท่าคูณสี่ร้อยรอบก่อนหน้านี้นะอันนี้เหลือห้า spin ขอให้ได้เล่นหน่อยเถอะให้มันได้ไหลเยอะๆหน่อยอย่าเพิ่งจบเพิ่งได้มานิดเดียวเองกว่าจะได้คูณเท่านี้เออให้คุณเล่นหน่อยครับพี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดต้องเซนเซทุกดอกดิวะสองรอบท้ายทุกคนลองมีคูณมาเชื่อมอีกตัวนึงดิอ๋อแต่ว่ามันจบแล้วว่ะทุกคนมันจบแล้วครับนายโอ้โหไม่โดนว่ะทุกคนแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไปหนีซะงั้นมึงหนีไปซะงั้นน่ะแปดเจ็ดสามครับผมมันอยู่นะคูณมันเดือดมากอะทุกคนคูณมันเดือดมากพูดเลยเอาละเออคูณขึ้นก่อนจะเข้าอย่างนี้อ่ะได้เรื่องแต่รอบเมื่อกี้เออมีสิบสอง spin นะมันเลยง่ายนะครับมันมาเพิ่มอีกสอง spin นะแล้วมันมันไม่ได้แบบสอง spin กระจอกอ่ะมันสอง spin แล้วได้ไหลอ่ะเออถ้ามันสอง spin แล้วไม่ได้ไหลเนี่ยแต่เละนะครับแบบนั้นเละโดดซ้ายแก้วลงมาเออตามคิดเป๊ะแต่คูณมันอยู่ล่างสุดเลยทุกคนมันเจอกันยากนะครับแล้วหวังจะให้มันเกิดใหม่นี่น่าจะยากเหมือนกัน <laughs> เกิดใหม่ใกล้ฉันอะไรเงี้ยดูดิตอนนี้แม่งแบบไกลกันมากอ่ะอันนี้พยายามลงมาอยู่นะแต่ขวาล่างไม่เล่นแล้วขวาล่างบอกกูเลิกเล่นละมึงเล่นคนเดียวไปเลยอยู่ขวาล่างสุดไปเลยครับแล้วเข้ามุมไปเลยนะ <laughs> กูเหลือจะเชื่อ อ่ามาอีกตัวหนึ่งครับเกิดใหม่เกิดใหม่เรื่อยๆเกิดใหม่เรื่อยๆแล้วไงต่อ คูณหนึ่งจะได้เล่นหรือเปล่าเกิดใหม่เนี่ย <coughs> เรียบร้อยตัดจบ ไม่ทันการ หมับผสมกัน เฮ้ยมีโอกาสนะแต่ว่าผมมองผมมองว่ามันไกลกันเรื่อยๆดูดิ <coughs> โอกาสกูที่มีริบหรี่แล้วมันหายไปเลยทีนี้ เฮ้ย มันอยู่นะเกมนี้มันมาสนุกดีว่ะเออผมว่าผมเจอเกมที่มันใช่แล้วว่ะเกมมันสนุกดี เกมที่ใช่ เกมที่ใช่กับเกมที่ชอบมา เอาหน่อยเว้ยพี่ เอาหน่อยเว้ยครับพี่เอาหน่อยเว้ยครับพี่ โอ้โอ้เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วซ้ายล่างโอ้โหไกลไปพี่ อืม มันดูดคูณรอบทิศเลยว่ะ เมื่อกี้ดูดสองตัวมันนับสองคูณเหมือนกันนะเออผมว่ามันก็ดีอยู่นะ แต่ว่าเหลือห้าสปินแล้วครับผม อาการนี้แย่แล้วครับฟรีเยอะชิบหายเลยครับผม ฟรีโคตรเยอะเลยพี่ ขยับมาแล้วอุ้ยผสมกันแล้วข้างบน ข้างบนมีติดผสมกันนิดหน่อยแต่ข้างล่างนี่ก็เล่นเล่นยับอยู่เหมือนกันนะโดดขวาเรื่อยๆเลยแม่งหนีอีกแล้ว <laughs> หนีเจ้าบ่าวอีกแล้วสาวตัวนี้มันหนีมันไม่หาเลย อ่าโหเมื่อไหร่จะเจอกันวะเหลือสองสปินโอกาสกูไม่มีแล้วล่ะที่มันจะได้มาเจอกันเนี่ย คูณยี่สิบเอ็ดเลยนะเสียดายว่ะตัวหลักเรา ตัวหลักเราคูณยี่สิบเอ็ดเลยอะเยอะนะ ลงมาข้างล่างเออลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาสองสปินนี้มีโอกาสอยู่ซ้ายออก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 ขวาเรียบร้อยถ้าออกซ้ายแม่งเจอกันเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรขึ้นมาติดแหวนแล้วผสมกันสวยครับ มับเข้าไปหนึ่งร้อยคูณตรงนี้เหลืออีกสองรอบแล้วอีกสองคูณถ้ามันขยับมาหาได้นะ ได้เรื่องนะ ขวาไปขวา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 ดิไม่ขวาว่าแต่ก็ได้อยู่ หนึ่งร้อยครับผม ถ้าขวาเมื่อกี้จะได้ จะได้ผสมกันแน่นอน โดดขึ้นมาอันนี้ได้นิดหน่อย โดดซ้ายไอ้นั่นโดดขวาได้เปล่าโอ้โหไม่มีวันได้เจอกันแล้วโอ้โหเสียดายคูณร้อยสองแล้วถ้ามันโดนไอ้เจ็ดตรงนี้น่าจะคูณถึงเกือบพันอ่ะ เออถ้ามันโดนก็แหละเพราะไอ้เจ็ดก็จะกลายเป็นแปดน่าจะกลายเป็นร้อยสี่พันแน่นอน พอมันคูณแปดน่าจะขึ้นพันได้แน่นอนนะเสียดายเลย คูณเป็นพันนะทุกคนคิดว่าไงไหลทีเดียวมันก็พันนึงไหลทีนึงก็พันนึงอ่ะ เกมแม่งเดือดนะ เกมมันทำเขาเรียกว่าไงโอกาส ผมว่ามันได้ว่ะที่จะแบบว่าเอาเอาน้อยมาแลกมากผมว่าได้ นับได้แน่นอน แต่ว่ามันจะเป็นของเราไหมนั่นอีกเรื่องนึง คนอื่นอาจจะได้แต่เราอาจจะไม่ได้อะไรอย่างนี้ อ่ะผสมกันไวมาก แต่ผสมกันไวก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะทุกคนมันอย่างน้อยมันก็แบบอ่ะมึงผสมกันแล้วสบาย ชิลป่ะ อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยได้อยู่เนี่ยได้อยู่ได้สองไหลมาเดไอตัวบนเนี่ยจะมาเจอตัวนี้กี่โมง และจริงๆเราต้องมีเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะ เพื่อเป็นตัวคูณที่แบบ เป็นตัว spare อะมาคูณตอนมันเยอะแล้วอะไรเงี้ย แต่มันได้ไม่มีออกขวานะน้องนะออกขวานะน้องอือหือออกข้างล่างเรียบร้อยเลยไกลขึ้น และไม่เจอกันครับแหม นี่แหละว่าเอ่อรอบที่มันไม่เจอกันมันก็จะแบบโดนเยอะนะ แต่ถ้ามันเจอกันเมื่อไหร่อ่ะมันมีโอกาสแบบพุ่งแบบพุ่งปุ๊บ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 อ่ะ พุ่งกระฉูดอ่ะทุกคน มันจะเป็นทรงนั้นเลยนะ อ่าแต่ตอนนี้ อีกยาวไกลครับทุกคนบอกเลย อืมเรียบร้อยว่ารอบนี้คูณไม่ไม่มีเลยอ่ะ มันไกลอะนะแล้วมันไม่ได้ไหลแล้วด้วยทุกคน เออไม่หนึ่งตัวครับ มีอีกไหมไม่หนึ่งตัวครับทุกคนมีโอกาสที่แบบบึ้มบั้มซัมเบ้นะรอบนี้ เฮ้ยเอาเรื่องนะรอบนี้ผมบอกเลยข้างล่างผสมแล้วมับสิบสอง ข้างบนไม่มีขยับขึ้นไปหาเขา ขยับลงมาอีกโอ้ดูดิสวยนะด้วยสวยนะเว้ยสวยนะเว้ยดูดิแล้วเกิดตัวใหม่ข้างล่างอีกผมว่าแม่งรอบนี้แหละรอบนี้แหละอุ้ยหมื่นสี่ห้าร้อยอะไรวะน่ะอุ้ยคูณสองพันคูณสองพันทุกคนคูณสองพันไม่เวอร์มากไม่เวอร์มากไม่เวอร์มาก เนี่ยเนี่ย ผมซื้อห้าร้อยอะแม่งหมื่นเจ็ดอะเชี่ย โคตรเวอร์อะโคตรเวอร์โคตรของโคตรเวอร์อะเฮ้ย นี่แหละรอบที่เราตามหาทุกคนคูณสองพันแบบนี้เลยแต่ไอช็อตที่ผสมเมื่อกี้แม่งโหดมากมันมันมาเยอะน่าจะเป็นตัวผู้หญิงนี้ผมเห็นแม่งเยอะๆแต่นี่ไม่น่าจะตัดจบแล้วว่า สองพัน ไม่น่าจะได้ใช้เลยสักรอบเดียวเฮ้ยได้ใช้อยู่นี่ไงนี่ไงสองศูนย์สองหกดีต้องอย่างนี้โอ้โหแล้วไหลลงมาทำไมอ่ะ โอ้ถ้าอยู่นิ่งๆมันก็ได้หนึ่งรอบแล้วเมื่อกี้ หนึ่งเก้าเจ็ดห้าศูนย์ครับ คือ เวอร์ปะ โคตรเวอร์อ่ะซื้อห้าร้อยมันจบขนาดนี้ กี่เท่าวะเดี๋ยวผมขอคิดเลยขอคิดเลยกี่เท่า หนึ่งเก้าเจ็ดห้าศูนย์หารห้า สามพันเก้าร้อยห้าสิบเท่านะครับ จบเลิก พอเลยนะครับเจอใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้ see you.